ค่ะพบกับจันหอมนะคะ ตอนนี้จันหอมก็กำลังทำอะไรนะไปดูกันเลยค่ะ เอามาเอาหมักหลอดใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะลูกใหญ่มากเลย
นี่เลยนะคะ โอ้ย มาแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ คนที่ขึ้นไปเมื่อกี้คือน้องฟองทิพย์นั่นเอง
มีผักอะไรอีกเอ่ยหมดแล้วมั้ง
ผักสุน้อยเนาะใส่อืม
โอ้ใหญ่มาก <laughs> จะเข้าปากไว้
<laughs> อ่ะลองอร่อยไหม อร่อยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์
ไปละ
กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ